ສະບາຍດີ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ມື້ນີ້แม่ตู้แว่นสิมาเฮ็ดຊຸບຫມາກຖົ່ວເນາະ ຊຸບถั่วฝักยาวให้กินเนาะ มาเบิ่งว่ามีหยังแหน่ อันนี้มันหมากถั่วเด้อ หมากถั่วนี่เราต้มน้ำแล้วเนาะ เราต้มน้ำแล้ว เทน้ำออก แล้วก็อันนี้มันหมากงาเนาะ คั่วไว้ใส่ຊຸບຫມາກຖົ່ວ เป็นงาขาว ตำหมากงาเนาะพี่น้อง เสียงดังฝนตกหน่อยนึงเด้อ เสียงดังหลาย
ผงนัว
ตำงาแล้วเอาหมากเผ็ดลงแล้วก็ใส่แป้งนัว อ่ะ ตำให้เข้ากัน หอมจะหอมหมากงา ตามด้วยน้ำปลาเนาะ ตามด้วยน้ำปลาหน่อยหนึ่ง บวงหนึ่งพอเด้อ น้ำปลาบวงหนึ่ง คันมันบ่พอดีเราจั่งปรุงอีกเนาะพี่น้อง ใส่หลายย้านเค็ม โอเค หลังจากนั้นเอาหมากถั่วเนาะ หมากถั่วที่เราต้มแล้วลง ลงตำ ตำคือเราตำหมากถั่วเลยพอมันแตกเนาะ ให้มันเข้ากับเครื่องมันจั่งแซ่บ แม่นไผมักมุนหลายก็ตำหลายเด้อ แต่ว่าตู้แว่นบ่มักมุนหลายปานใดเนาะ ก็เลยตำพอมันแตกให้มันเข้าเครื่อง ใส่หม้อแล้วก็ซอยผักหอมลง อันนี้แม่นผักหอมเนาะ ผักหอมที่เราเก็บมาแล้วก็ผักที่เราจะเก็บมากับ เดี๋ยวจะซอยผักหอมลงใส่ ให้ตุ๊เตซอยผักหอมก่อนเนาะ อ่า พอตุ๊เตซอยหอมเนาะ หอมเพิ่นก็มีหอมแพรว หอมเป ใบขิงเนาะ กำลังซอย โอเคเนาะ หลังจากซอยแล้วแล้วก็ใส่เลย ตามด้วย หอมป้อม หอมบัว หอมลาบบ่ค่ะ หอมข้างบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง มีหอมหยังมักหอมหยังก็ซอยใส่เลยเนาะ มันจั่งแซ่บ คันสิเว้าก็แม่นลาบหมักถั่วแม่นบ่พี่น้อง ลาบหมักถั่วหรือว่าซุปหมักถั่ว ใส่หมักงา คันบ่มีหมักงาเอาข้าวคั่วใส่แทนก็ได้เด้อ ก็แซ่บ ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะ อ่า ใส่เข้าไปเลย มื้อนี้เฮาสิมาใส่หอยจูบนำเนาะนี่ ต้มและตู้แว่นแกะใส่ถุงยางไว้แล้ว เอาใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวจิ้ม
หอยจูบอยู่ไทยเอิ้นหอยขมเนี่ย
นะ
อืม
อยู่ลาวเอิ้นหอยจูบหรือว่าหอยจุ๊บเนาะพี่น้อง อยู่ไทยอาจจะเอิ้นหอยขม เอิ้นบ่คือกันเนาะ แต่ว่าแซ่บคือกัน แล้วคนให้เข้ากันโอเคเนาะ เดี๋ยวตุ ตู้แว่นสิซิมเบิ่งแซ่บบ่อืม แซ่บแซ่บแซ่บนัวนัวนัวแซ่บแล้วพี่น้อง ไปบัดนี้กินข้าวนำกันเลยมาเด้อ บัดนี้กินข้าวนำกันนะพี่น้อง นี
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ
่ ออกบใส่หน่อไม้ส้ม แล้วก็ซุปหมักถั่วใส่หอยจูบเนาะ
กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวเหนียว
มึงปั้นปั้นข้าวตุเตคำบักไง
ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ
<laughs> แซ่บบ่
อืมแซ่บแซ่บ
ไปไปเอิ้นแม่มากินข้าวไว้อยู่ ไป
นั่นเหรอ
เอิ้นแม่มากินข้าว ให้ตุเตซีมให้เบิ่งก่อนเนาะ
อันนี้นี่อ๋อกบใส่หน่อไม้ส้ม
เอากบใส่หน่อไม้ส้ม
อันนี้ไม่เท่าเห็ด <laughs> ถ่ายบ่ทันก็เลยบ่ได้เอาลงมาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บบ่แม่เฒ่าสีมือแม่เฒ่าแซ่บบ่อ้าวตู้แว่นขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง กินข้าวก่อน หิวข้าวแล้วเนาะข้าวแลง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ถ้ามักคลิปอาหารบ้านๆแบบนี้